หัวต้องดูหัวข้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลานะคะ ในโอกาสนี้นะคะจะถามคุณครูรับผลแก้วสุขนะคะ ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับ มูลนิธิศูนย์ครอบครัวพอเพียงเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ในความรู้สึกนะครับ จากการที่ได้ร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียงนะครับ ก็รู้สึกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ส่งเสริมปลูกจิตสำนึกนักเรียนในเรื่อง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้นะครับ นักเรียนที่ได้ร่วมกิจกรรมก็ รู้สึกประทับใจนะครับในกิจกรรมต่างๆที่เราได้จัดขึ้นนะครับ
แล้วจากความประทับใจอันนี้จะถามต่อไปนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากการร่วมงานของศูนย์ของศูนย์ครอบครัวพอเพียงเป็นอย่างไรบ้างคะคุณครูวิไลกรเชิญค่ะ
ค่ะ จากการที่นักเรียนของเรานะคะได้ร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิครอบครัวพอเพียง แล้วก็เกิดความตระหนักนะคะ ได้ทำกิจกรรม สามารถที่จะนำมาใช้ในการบูรณาการในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะนำมาใช้ในการปฏิบัติกรรมด้านพันธกิจด้านศาสนา วัฒนธรรม พันธกิจด้านพระมหากษัตริย์นะคะ พันธกิจด้านสิ่งแวดล้อม พันธกิจด้านสังคม แล้วก็พันธกิจด้านเศรษฐกิจซึ่งสามารถที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยค่ะสามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่กับรุ่นน้องหรือเผยแพร่กับชุมชน จนกระทั่งที่เกิดเป็นความ อ่าเรียกว่า ลักษณะของความรู้ที่ยั่งยืนและสามารถถ่ายทอดต่อๆไปได้ จนกระทั่งไปถึงในระดับโรงเรียนของเราที่จะสามารถลงไปสู่คุณครูที่เห็นความสำคัญเพื่อให้เกิดการบูรณาการในทุกๆรายวิชา ค่ะ
จากทั้งหมดนี้นะคะ ความสำคัญของการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลานะคะ จากที่ว่าโรงเรียนได้นำหลักการเหล่านี้มาประยุกต์ใช้แล้วเนี่ย เราเห็นว่ามันเกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการจัดตั้ง ศูนย์การเรียนรู้ครอบครัวพอเพียงของโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลา เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้ตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลังจากนั้นก็จะได้บริการเข้าไปสู่ในชุมชนต่อไปค่ะ
ได้นะ
ในโอกาสนี้ขอขอบคุณมูลนิธิครอบครัวพอเพียงที่ให้โอกาสโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาในการเข้าร่วมกิจกรรมขอบคุณค่ะ